เพื่อนๆ ทุกคนครับ วันนี้ผมมีข่าวร้ายนะครับ เพราะว่ากล้วยหอมทองที่ผมปลูกไว้นะครับ ถูกคนบ้าหรือคนสติไม่ดีนะครับ มาเดินเหยียบโคนหักนะครับ ประมาณ 30 กว่าต้นนะครับ ผมคิดๆ แล้วว่าถ้าคนดีเขาไม่ทำนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะคนบ้าหรือว่าคนสติไม่ดีนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ต้องเฝ้าสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นนะครับ มันน่าเสียดายนะครับ เราอุตส่าห์ดูแลอย่างดีมานะครับ แต่ว่ามาเจอพวกที่มีจิตวิปริตนะครับ พวกสติไม่ดีนะครับ มีปัญหาทางจิตอะไรเงี้ย เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าคนดีๆ เขาไม่ทำกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเขาทำยังไงครับ เสียหายยังไง พาไปดูเลยนะครับ ไป มัน โอ้โห
ปล่อยแม่มันโลดไป นั่นมันบ่แม่นว่าโตไปเฮ็ดมัน
ดู โอ้โห มาเดินเหยียบกันเฉยๆ เนี่ยแหละ เออ เราไม่เคยไปวุ่นวายอะไรกับใคร ทำมาหากิน โอ้ เดินเหยียบหมดเลย ต้องหาจนเจอเลย ดู เดินเหยียบดู อันนี้ไม่หัก เจอก็ปรับแหละ ส่องกบส่องเขียดมาทำหัก โอ้ มันก็ไม่ใช่ ดู โอ้ พ่อเห็นห่อยาใช่ไหม มาหากินส่องกบส่องเขียดก็ไม่ว่าดอก เดินมาทำอะไร ดู เละหมดเลยอย่างเงี้ย ทำบาปกันเนาะ คนเราได้อะไรด้วยเลย กล้วยกำลังโตกำลังสวย มาเหยียบทิ้งหมดนะ งั้นก็เหยียบ ไปขัดขาใครเปล่าวะ ไม่เคยไปทำอะไรกับใครนะ เคยไปวุ่นวายกับใคร ทำมาหากินเฉยๆ ดู นี่ก็เหยียบไม่หัก นั่นหัก ทีแรกก็นึกว่าหมามาหยอกเฉยๆ เนี่ยครับ เพื่อนๆ ดูครับ มันเป็นยังไงไม่รู้ ดู ดูกล้วย คนเดินเหยียบอะครับ มาเหยียบ เหยียบโคนให้ตาย เหยียบโคนให้หัก อันนี้ไม่หัก ดูนะเพื่อนๆ ใครนะยังใจร้ายจัง ดูกล้วยกำลังโต กล้วยกำลังโตครับ ทำไมมาทำแบบนี้ ดูครับ เช้ามาจะมาบำรุง มาเจอแบบนี้ก็หมดกำลังใจเลยครับ คนทำมาหากิน คนมาทำลายเนี่ย ใจร้ายจริงๆ ดู ไม่เคยมีศัตรูกับใครครับอยู่นี่ ไม่เคยไปขัดใคร ไม่เคยไปวุ่นวาย ไม่เคยไปอะไรกับใครครับ ดูนะครับ นี่ขนาดทำตัวดีไม่ไปวุ่นวายอะไรกับใครเลยนะเนี่ย ยังมีคนมาทำแบบนี้ใส่ นี่ครับ จิตใจคนมันทำด้วยอะไร โอ้โห แย่เลย แย่เลย ไม่เป็นไร ตัดโคนออกแล้วก็เดี๋ยวก็หน่อขึ้นมาใหม่นะครับ ใครทำดีก็ได้ดี ใครทำไม่ดีก็ขอให้ผลที่ไม่ดีก็ตอบแทนกลับไปเองนะครับ เราไม่ว่าใครหรอก คิดดีทำดีก็ได้ดี คิดชั่วทำชั่วก็คงจะได้ชั่วกลับคืนนะครับ โอเคนะเพื่อนๆ ให้กำลังใจด้วยนะครับ